สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการคัดแยกเศษสิ่งของเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ หากว่าเรานำไปทิ้งมันก็จะเป็นขยะดีๆนี่เองนะครับ แต่นี่เมื่อเราแยกออกมาพลาสติกหรือว่าขวดหรือว่าเหล็กนะครับ ก็มันก็จะกลายเป็นสินค้าก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งนะครับ เมื่อคัดแยกสะสมไว้ได้ปริมาณที่มากพอเราก็นำมาขายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างวินัยในตัวเองด้วยนะครับ อีกอย่างก็เป็นการแบ่งเบาภาระหน้าที่ของภาครัฐนะครับ ในการจัดการขยะ แถมยังเป็นตัวอย่างในการสร้างวินัยให้กับบุตรหลานนะครับ ที่อยู่ในบ้านในเรื่องของการรู้จักรู้คุณค่าของสิ่งของที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็สามารถทำกันได้ทุกคนทุกครัวเรือนนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยๆกันนะครับ ดูครับสิ่งของที่อยู่บนรถ จากขยะกลายเป็นสินค้าไปแล้วนะครับ สร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ ก็มีประโยชน์เยอะนะครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ จากขยะกลายเป็นสินค้า สร้างรายได้ด้วยนะครับ น่าสนนะครับ Long do นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Long do เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ